กินกันอย่างนี้นะ ปาดหน่อย ได้เลย เจอกัน กินข้าวไข่ต้ม บางทีอะ ของธรรมดานะ แต่ว่ามันอร่อยนะ มันขึ้นอยู่กับไงอะ สถานที่ก็มีส่วนนะ ผมกินอร่อยมากเลยนะพี่ สวัสดีกันด้วยนะครับผม สวัสดีลุงป้าน้าอา แล้วก็พี่ FC ที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผม สำหรับเช้าวันนี้นะครับผม อากาศดีมากนะ พี่ๆเห็นไหมครับผม ข้างหลังผมเนี่ย พี่ๆ หมอกเยอะมากๆเลยนะครับผม ก็อากาศดีพอสมควรเลยนะครับผม ที่บ้านน้องด้านะพี่ๆนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผม เดี๋ยวน้องด้าเนี่ยจะ <coughs> ไป เช้าวันนี้นะ น้องด้าจะไปเยี่ยมน้องคนป่านะ หรือว่าน้องไม้นะครับพี่ๆ แล้วก็จะนำอาหารไปกินกับน้องไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยววันนี้ก็เราจะไปกันนะ รออีกสักพักก็จะไปนะพี่ๆนะ ก็ก่อนที่จะไปเนี่ย น้องด้าขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องด้าด้วยนะครับผมพี่ๆ โอเคพี่ เดี๋ยวไป สวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆ สำหรับเช้าวันนี้นะ ก็อย่างที่น้องด้าได้บอกไปนะว่าน้องด้าได้มาจัดเตรียมอาหารมากินกับน้องอีกวันหนึ่งนะ หรือว่าวันที่สองนะครับพี่ๆ นี่นะก็จะมีไข่ต้มแล้วก็น้ำพริกเนี่ยจะอยู่ตรงข้าวนะ ข้างตรงกลางๆนะพี่ๆนะ เนี่ยสีมันก็ปะปนออกมาแล้วนะพี่ๆ แล้วก็นี่เลยหมูส้มเลยนะ ไข่ต้มแล้วก็กินกับแกล้มกับผักชีนะ ตอนนี้น้องก็ยังไม่ออกมาเลยนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวก็จะเรียกน้องออกมานั่งกินข้าวกันนะ โอ้โห ผมคิดว่าเมนูเนี่ยแซ่บมากๆเลยนะพี่ๆ ให้คะแนนผมเนี่ยเต็ม 10 พี่ๆให้เท่าไหร่นะ เห็นแล้วน้ำลายไหลยั่วๆเลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวจะเรียกน้องไม้ก่อน ไม้ น้องไม้ ไม้ ไม้ น้องไม้ ออกมาแล้วออกมาแล้วนะพี่น้องไม้มาแล้วครับผม ไม้มากินข้าวกันพี่เอาข้าวมาให้ มานั่งกินข้าวกันนี่ มีเยอะแยะเลย โอ้ยระวังระวัง น้องไม้ล้มเลย ลื่นเหรอ อ๋อลื่นเลยนะ ช็อตเด็ดเลยอ่ะวันนี้ มากินข้าวกันไหม ระวัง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  นี่ครับน้องไม้มาถึงแล้ว นั่งก่อนไม้มานั่งกินข้าวกับพี่มา นี่ ให้น้องไม้เราพระเอกเรามาแล้วนะครับผมเป็นไงข้าวน่ากินไหม
กิน ขอบคุณครับ
ครับ นี่เลยนะพี่ เดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวกับน้องไม้กัน เลยนะพี่มาชม กันเลยดีกว่านะพี่โอ้โห เคยกินหมูส้มไหมไม้
ไม่เคย
เดี๋ยววันนี้จะได้กินหมูส้มลองกินแล้วลอง บอกพี่ FC นะว่าอร่อยหรือว่าเป็นยังไงรสชาตินะ มาพี่เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับผม ไม้กินได้เลยนะไม้ ล้างมือยัง
ล้างแล้ว
มากินข้าวกันพี่ น่ากินมาก กินเลยไม้กินเลย เดี๋ยวพี่มากินเป็นเพื่อนนะพี่บางทีกินข้าวอยู่บ้านคนเดียวไม่อร่อยนะมาเอา feel นะ feel ธรรมชาตินะ
หมูเปรี้ยวอร่อย
หมูเปรี้ยวหมูส้ม
เอ้ยหมูส้ม
หมูส้มพี่น้อง น้องไม้บอกว่าหมูเปรี้ยวอร่อยนะมันก็เรียกหมูเปรี้ยวได้เหมือนกันนะพี่ๆนะเนี่ยมันต้องกินคู่กับผักอะไม้ลองกินดูนะกินกับผักอะ หมูเปรี้ยวกินกับผักเฮ้ยแบบเหมือนว่ามันจะมีรสชาติหอมนะผักเนี่ย ไข่ต้มนะพี่ๆแซ่บๆเลยมา กินเยอะนะ เป็นปลามผักอ่ะเนาะ โคตรแซ่บแบบพี่
เปรี้ยวอร่อย
ไม่ชอบไหมถ้าชอบเดี๋ยววันหลังพี่เอามาให้กิน
ชอบ
ลองกินไข่ต้มดู กินกันอย่างนี้นะ อืมปาดหน่อย ได้เลยเจอกัน อืม กินข้าวไข่ต้ม บางทีอ่ะ ของธรรมดานะแต่ว่ามันอร่อยนะมันขึ้นอยู่กับไงอ่ะ สถานที่ก็มีส่วนนะ ผมคืออร่อยมากเลยนะพี่ ของธรรมดาธรรมดานะกินกับธรรมชาติเนี่ย แซ่บๆอีหลีอีหลีเลยนะพี่อร่อยนะครับผมว่านะ สำหรับผมเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ นี่เยอะนะไม้ ต้นหอมพี่ เผ็ดเหรอ ข้าวก็วันนี้ก็เอามาเยอะนะ พี่ๆกับข้าวมื้อนี้พี่ๆให้ผมเนี่ย กี่คะแนนครับผม โคตรอร่อย โคตรอร่อยพี่ นี่ผมว่านะ ถ้าผมมีงบหน่อยนะผมนี่ว่า จะเอาเตาหมูกระทะเนี่ยมานั่งกินกับน้องเลยนะ เพราะผมมีตังค์กันนะ ถ้าได้กิน ถ้าน้องได้กินหมูกระทะมันจะรู้เรื่องว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะ ลองดูยัง อร่อยไหมพี่ ธรรมชาติได้ feel หมดเลยอ่ะโคตรอร่อยอ่ะ พี่เดี๋ยวผมต้องรอ เนี่ยความคิดผมนะผมจะรอให้พ่อผมเนี่ย ว่างก่อนนะแล้วผมเนี่ย จะมาสร้างบ้านให้น้องนะ แต่ไม่เชิงว่าเป็นบ้านหรอกผมคิดว่าถ้าสร้างนะจะสร้างเป็นห้างนะเพราะการแบบพวกสัตว์ป่าพวกอะไรอีกนะ ต้องรอพ่อห้างว่างนะ เพราะเราต้องช่วยกันจับนะ ทำคนเดียวนี่แย่เลยอะพี่ ว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะอาจจะใช้เวลานานนะ ผมคิดว่าน่าจะเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวว่าจะมาสร้างบ้านให้น้องกันนะพี่ เอาเรื่องเลยนะที่อย่างแซ่บอีหลีอีหลีอ่ะ เอาเขียววะ อร่อยไหมครับผม
อร่อยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ FC
ขอบคุณพี่ FC ครับ
ใกล้จะหมดแล้วนะพี่ๆ วันนี้น้องกิน ผมก็กินเก่งนะ น้องก็กินเก่งนะ ดูน้องไม้กินข้าวกันนะพี่ๆ นะ ตามภาษานะ ตามภาษาคนป่านะครับ กินแบบสบายๆ นะ ใช้เรา คือแบบผมมากินเนี่ย คือผมก็ไงอะ ผมก็อยากเอาช้อนมาแหละ แต่ว่าไงผมมาแบบฟีลธรรมชาติอะ ผมก็อยากแบบใช้มือกินนะพี่ๆ นะ ก็ถ้าไม่ถูกใจพี่ๆ ท่านไหนเนี่ยต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ กันด้วยนะครับผม สำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่ามันง่ายต่อการกินด้วยนะ แล้วก็แบบว่า <clears throat> มันแซ่บอะ พูดกันตรงๆ เลยก็คือมันแซ่บอะนะพี่ๆ นะ กินเสร็จแล้วนะ อิ่มไหม อิ่มไหมเอาดีๆ
อิ่ม
อิ่มนะ อร่อยไหม
อร่อย
หมูส้มอร่อยไหม
อร่อย เนี่ย
หืม
ผมเอาข้าวไปให้ปลากินได้ไหม
อ๋อจะเอาเศษข้าวเนี่ยไปให้ปลากิน ได้ ไป ถ้าจะเอาให้ปลากินก็เอาไปได้ ยังไงเศษข้าวเนี่ย เราก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว น้องภูเอ้ย น้องไม้เนี่ยจะเอาเศษข้าวไปให้ปลากินนะพี่ๆนะ จะไปให้ตรงไหนอะไม้ ตรงกอนู้นเลยเหรอ มันมีปลาใช่ไหม <laughs> หยอกน้องเล่นนะก็คือแม่นผมคิดว่าตรงนี้มันน่าจะมีปลาหมดนะไม่งั้นน้องก็คงจะไม่มาเปิดหินบ่อยๆนะ ลอยไปแล้วนะ อ๋อน้องไม้เนี่ยถือว่าเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะถึงแม้ตัวเองเนี่ยแบบว่าหาปลากินนะแต่ว่าในยามที่แบบว่าตัวเองมีกินก็ให้ปลากินด้วยเหมือนกันนะครับพี่ๆใบตองได้ลอยไปติดกอนู่นแล้วนะครับผม เฮ้ยดูน้องไม้นะกินน้ำเหมือนผมเลยนะครับผม เออ น้ำใสสะอาดนะพี่ๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะมันก็ ไหนมันก็กินได้นะมันก็เหมือนน้ำทั่วไปแต่ว่า อาจจะไม่ <coughs> รสชาติเนี่ย อาจจะไม่ได้ ยังไงไม่ได้ มันก็ปกตินะรสชาติแต่ว่ามันมีความเย็นนะ ที่แบบว่าไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยอะ พี่ๆครับตอนนี้น้องไม้มีอะไรจะบอกพี่ๆ FC นะ ไหนจะบอกอะไรพี่ๆ FC
เดี๋ยวผมหาก้อนหินสีขาวให้เพิ่มก้อนหนึ่ง
เดี๋ยวจะหาก้อนหินสีขาวให้เพิ่มอีกก้อนหนึ่ง
ถ้าครบ7ก้อนน่ะจะเป็นคนที่โชคดีมากๆเลย
น้องไม้บอกว่าจะหาก้อนหินสีขาวเนี่ยที่เขาเคยให้ผมเนี่ยอีกก้อนหนึ่งนะเขาบอกว่าถ้าครบ7ก้อนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าโชคดีมากๆเลยนะ <coughs> เรามาดูกันนะว่าน้องจะหาเจอไหมเขาบอกว่า มีนะ แม่น้ำแห่งนี้นะก้อนหินสีขาวนะ ผมก็มองคล้ายๆว่าเป็น หยกที่มันเป็นสีขาวนะปกติเราก็เห็นเป็นหยกหยกเป็นสีเขียวนะพี่ๆมองคล้ายๆว่าเป็นก้อนหินที่มันเป็นหยกสีขาวนะ ที่น้องเคยให้ผมนะพี่ๆแต่ว่าผมไม่ได้เอาไปทำอะไรทั้งนั้นนะก็คือผมว่าเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับผม ต้องลงไปช่วยน้องหาดีกว่ามั้งถ้าอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะเจอเปล่า ไม้ ถ้าไม่เจอ ถ้าหาไม่เจอไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวน้อง แต่ว่าน้องดูทรงแบบว่าตั้งใจหามากๆเลยนะ เหมือนว่าเวลาผมเนี่ยให้อะไรน้องเนี่ย เหมือนน้องเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่า จะหาสิ่งตอบแทนมาให้ผมตลอดทุกอย่างเลยนะ บางทีเนี่ย ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า คือไม่ชอบเอาของใครฟรีๆดีกว่านะ ผมคิดว่าแบบนี้นะ น้องเนี่ยจะเป็นคนแบบประมาณนี้นะ ผมคิดนะ ในความคิดผมนะพี่ๆนะ น้องเนี่ยแทบจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ชอบอะอะไรที่มันฟรีๆ คือคุณทำให้ผม ผมต้องทำให้คุณอะไรประมาณนี้นะพี่ๆ สำหรับน้องไม้นะ หรือว่าน้องคนป่าคนนี้นะ <coughs> เขาจะเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นๆหลายๆคนที่ผมเนี่ยเคยเห็นนะ ผม
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
พี่ๆ น้องไม้ได้เจอแล้วนะครับ ไหนเอามาให้พี่ๆ FC ได้ดูหน่อยดิ เป็นยังไง ไหน เดี๋ยวถือไว้นะ ไหนลองพลิกให้ดูหน่อยดิ เป็นยังไง คล้ายๆหยกขาวเหมือนกันนะพี่ๆนะ ดูดิ อ๋อ นี่จะให้พี่ใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าครบเจ็ดก้อนเนี่ยก็คือจะโชคดีใช่ปะ
ใช่
โอเค มา พี่จะรับไว้นะ พี่เดี๋ยวผมรับของน้องไว้นะ โอ้ย เงามากๆเลยอะ โคตรเงาอะ ดูดิ เงาชัดๆเลยนะพี่ สวยนะ ถ้าใครเนี่ยที่รู้จักนะ ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไร ใครรู้จักก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ ว่ามันคือแร่หรือว่าดีบุกหรือว่าหินหยกขาวหรือว่าอะไรนะ ช่วยบอกผมหน่อยนะพี่ๆ สวยมากเลยนะ เดี๋ยวผมเอาขึ้นท้องฟ้าคือแบบ สวยมากๆเลยนะครับผม ดูดิ ดูดิ มีความขาวแล้วก็เฉพาะเจาะจงเป็นชิ้นมากเลยนะครับ
พี่ดา ผมกลับแล้วนะพี่ดา
กลับแล้วเหรอ
ครับ
โอเค เดี๋ยวให้น้องกลับนะพี่ๆนะ น้องจะกลับแล้วนะครับผม นี่น้องไม้ก็ได้เดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณแทนพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ ที่ให้เราสองคนเนี่ยได้มาเจอกันนะ แล้วก็ได้มานั่งกินข้าวที่แสนอร่อยแบบนี้นะครับผม ผมก็ยังได้หินที่น้องไม้บอกว่าโชคดีนะ จะโชคดีถ้าได้เจ็ดก้อนนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นก้อนที่สองของผมนะ ซึ่งหน้าตามันก็อาจจะไม่ได้คล้ายอะไรกันนะ แต่ที่เฉพาะเจาะจงคือสีที่มันคล้ายกันนะ คล้ายเส้นเลือดมากเลยนะครับผม มีความขาวแล้วก็มีรอยเส้นๆนะครับผม ไปแล้ว น้องไม้ไปแล้วนะครับผม โอเคครับ น้องไม้ก็กลับแล้วนะ ก็ถึงเวลาที่น้องด้าก็ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมก็ขอบคุณนะ ขอบคุณพี่ๆ FC นะครับผมทุกๆคนนะที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับคลิปน้องด้าด้วยนะครับพี่ๆโอเคครับพี่ๆบ๊ายบายครับผม